วันนี้ที่จังหวัดสุโขทัยเองคุณครูนะครับมีระบบความคิดแบบใหม่ การใช้แผงโซลาร์เซลล์มาผนวกกับสถานีการชาร์จรถ อี วี จะเป็นเช่นไรดูพร้อมกันครับ หากมองเผินๆนะครับ อย่างแรกเลย ตอนนี้เขาบอกว่ารถโฟล์กเต่าโบราณที่คุณครูท่านนี้เนี่ย ใช้อยู่เป็นโบราณคลาสสิก แต่ข้างในครับถูกดัดแปลงให้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า ติดตั้งระบบขับเคลื่อนไว้ที่กระโปรงหลังส่วนในกระโปรงรถส่วนด้านหน้าจะวางระบบแบตเตอรี่ ภายในตัวครับตัดแต่งแบบคลาสสิก ส่วนที่นั่งด้านหลังเองนี่ก็จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด ห้าพัน บี ที ยู เลย มีถังดับเพลิงเสร็จสรรพ เจ้าของไอเดียนี้นะครับคือนายไพไพรัตน์สำลีหรือว่าอาจารย์ต่าย หัวหน้างานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับเขาทำงานคนเดียวหรือเปล่าฮะ
อันนี้เขาไม่ทำงานคนเดียวคุณ เขาได้ร่วมกันกับนักศึกษาสาขาวิชาไฟฟ้า ภายใต้การดูแลของนายสราวุธ นิมานะนะคะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวะศรีสัชนาลัย ขออภัยค่ะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยนะคะ ที่ช่วยกันประดิษฐ์นวัตกรรมสถานีชาร์จไฟสำหรับรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง แผงด้วยกันนะคะ ก็เป็นการติดตั้งพร้อมกันกับระบบชาร์จไฟที่ได้รับจากแสง จากแผงโซลาร์เซลล์เข้าสู่ระบบแรงแล้วก็สะสมพลังงานเพื่อที่จะชาร์จเข้าสู่รถยนต์อีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งประดิษฐ์นี้ใช้งบประมาณเพียง แปดหมื่น บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม เป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดมาจากรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งยังเตรียมต่อยอดไปยังรถไถนาไฟฟ้า รถหรือว่าเครื่องมือการเกษตรที่จะใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็นำไปใช้สำหรับในชุมชนที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยค่ะ
ที่เราเห็นสถานีชาร์จส่วนมากแล้วจะอยู่ในพื้นที่ในเมืองใช่ไหมครับ เพราะว่ารถในเมืองต้องใช้สถานีชาร์จ แต่ของเรานั้นสามารถย้ายไปตรงไหนก็ได้ และสามารถสร้างเองได้ เอาไปไว้ในที่ชุมชนในถิ่นทุรกันดารได้ ขอให้มีแสงแดดเป็นหลักนะครับ ขอให้มีแสงแดดเป็นหลัก